สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
แล้วก็ส่งรถกันอีกแล้วนะครับโหส่งทุกวันนะครั่บตอนนี้ครับไม่มีวันหยุด
ใช โหทุกวันเลยจริงๆค่ะตัวนี้เนาะก็จะเป็นรุ่นที่นิยมที่จะใช้ในเมืองเป็นส่วนใหญ่นะคะ
นะครับแล้วก็ โอ้โหเป็นรถเขาเรียกอะไรนะครอบครัวรถครอบครัว
เป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง
รถครอบครัว ยอดนิยมนะครับอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้ยอดขายถ้าเป็น segment นี้นะครับไม่แพ้ใครแน่นอนกับ
ใช่ค่ะ ใช่
รุ่น
Xpander ค่ะ
Xpander ตัว GT นะครับตัวนี้เป็นสีเงินด้วยราคาตัวนี้อยู่ที่
ใช่ ราคา 863,000 บาทค่ะ
863,000 นะครับซึ่งจริงๆมันจะมีสีขาวเนาะสีขาวจะแพงขึ้น
ที่ต้องเพิ่ม 10,000
10,000 นะครับแล้วก็ตอนนี้มีสีพิเศษ
สีแดง
สีแดงด้วยโอ้โหเราก็ทำคลิปรีวิวกันไปแล้วคันที่แล้วนะค่รับราคาตัวนี้
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
870,000 นะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ สวยแจ่มทุกสี
แต่คันนี้ เหมือนกันทุกสีนะครับซึ่งคันนี้แน่นอนครับโปรเราจัดเต็มอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยลูกค้าคันนี้นะครับเราลูกค้าใช้เงินออกรถอันนี้อยากใช้เงินเยอะนะครับลูกค้าต้องการใช้เงินเยอะนะครับขายของออนไลน์ด้วยนะครับลูกค้า
ใช่ จะได้ผ่อนสบายๆขายของออนไลน์ก็ซื้อรถได้
นะครับ ใช่นะครับคันนี้ดาว 300,000 นะครับส่ง4 ปีนะครับ
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยไม่มีนะครับสุดยอดเลยนะครับ
0% ใช่
0% ไปเลยไม่มีดอกนะครับ
ใช่คุ้มค่าเลย
พร้อมแต่งเต็มทั้งคันด้วยนะครับนี่
ก็มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้
สเก็ต ใช่ซึ่งอันนี้ลูกค้าได้เลือกเป็นตัว V5 นะครับ
ใช่ สวยหรูดูพรีเมียมค่ะ
นะครับ นี่แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีฟิล์มนะครับ
ฟิล์มเป็นเซรามิกค่ะ เราฟรีค่าจดทะเบียน มีกันสาดให้
แล้วก็ยังมี
ภายใน ใช่ ตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ
ติดจอให้ด้วยนะครับเป็นจอ
ค่ะ ทั้งจอหน้า Android ค่ะแล้วก็จอหลังคา
Android และจอหลังคานะครับนี่ให้สำหรับรถครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังไม่จบนะครับเรามีแพ็กเกจ5 ปีดูแลดีถึงใจให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้ service package นี่คุ้มค่ามากๆนะคะ
ก็คือเราไม่ต้องเขาเรียกนะเข้าเช็คระยะนี่ครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
เข้าศูนย์ ใช่ เพราะว่าเราฟรีทั้งค่าแรงอยู่แล้ว แล้วก็ในแพ็กเกจนี้ก็จะฟรีค่าเคมีภัณฑ์แล้วก็ค่าอะไรต่างๆ ตามการเข้าเช็คระยะนะคะ
โอ้โหก็คือคราวนี้ใช้ยาวๆนะครับดอกเบี้ยไม่เสียนะครับค่าเช็คระยะก็ไม่เสียโหคือแบบ
ใช่
ขับไปชิลเลย
นอกจากนี้เขายังมีในแพ็กเกจยังมีฟรีค่าบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ 5 ปีเต็มเลย
นะครับก็
ตัวนี้ซื้อเพิ่มไม่ได้ด้วยค่ะต้องอยู่ในแพ็กเกจนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือดีคุ้มสุดๆแล้วนะครับ
ใช่คุ้มค่าคุ้มราคา
แล้วลูกค้ากำลังจะมารับรถแล้วด้วยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลย
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ลูกค้าก็มารับรถสุดสวยคันนี้กันแล้วนะครับโอ้มาทั้งครอบครัวเลยนะครับเดี๋ยวพารู้จักกับลูกค้าก่อนนะครับคุณปางทิพย์นะครับคุณก๊อฟสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ <laughs> อันนี้ได้รถไป Xpander เนาะ
ใช่ค่ะ
โหถูกใจไหมครับ
เออถูกใจมากค่ะสีสวยแต่งสวย
ถูกใจ สีสวย
เซลล์จัดให้ทุกอย่างเลย
โอ้ได้เลยครับแล้วก็มีจอให้ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ มีจอให้ด้วยค่ะ
มีจอให้แล้วก็โหในน้องตัวเล็กๆ ได้ดูหนังกันเลยนะครับโอ้ได้รถครอบครั่วไปถูกใจเลยนะครับทำเรื่องยากไหมครับ
<laughs> ใช ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยเนาะ
ประมาณกี่วันนี้ได้รถละ <laughs> ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไม่ <chuckles> ไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้ง ใช่ใช่ใช่แล้วก็ดอกเบี้ยไม่เสียเลย
ใช่ 0%ค่ะอันนี้ถูกใจมาก0%
อ๋อได้ดอกเบี้ย0%เลยนะครับไม่เสียด่อกด้วยนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยว ฝากคุณก๊อฟเชียร์ผมหน่อยเนาะ
โอเคค่ะ
นะฮะ
ถ้าใครสนใจนะคะจะซื้อรถยนต์ก็ติดต่อที่คุณก๊อฟนะคะที่
อ๋อ
Impression ที่รามคำแหงนี้ได้เลยนะคะบริการดีมากเลยค่ะเป็นกันเองนะคะแล้วก็คุยได้ทุกอย่าง <laughs> คือคุยได้ทุกอย่างของแถม0%อะไรอย่างเงี้ยลองเข้ามาคุยได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากมากเลย <chuckles> อ๋อ ได้ได้มีอะไรเพิ่มเราจัดให้หมด <laughs> นะครับ
ใช่ค่ะบริการดีมาก
โอเคครับยังไงต้องขอบ
<laughs> ได้ค่ะเช่นกันค่ะ
คุณมากๆนะครับครับให้ขอบคุณมากเลยนะคร
ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ โอเค
ค่ะ
ใครสนใจโปรดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้เลยที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปร แล้วก็ที่โจได้นะครับ MITSU IMP นะครับวันนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย